สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินอาหารที่อร่อยนะคะมากเลย
อ่า
ชื่อร้านว่าราชดำเนินนะคะ อ่ะมาดูเมนูก่อน เมนูเมนูที่ร้านนะคะ ก็จะแบบน่ารับประทานมาก นี่นะใครมาเชียงใหม่นะ ซึ่งใกล้กับสถานีตำรวจ ตรงนู้นเลย นี่นะ สะดวกสบาย
ถนนจ่าบ้าน
บรรยากาศชิลๆถนนจ่าบ้านนะคะ ตรงนี้ เออ
อยู่ติด
ใช่
ภูธรเมืองเลย
ภูธร
สถานีประจำจังหวัด
ภูธรเมืองเชียงใหม่นะคะ เมนูอ๋อ say hello ที่ต่างชาติเยอะมากอ๋อเมืองท่องเที่ยวนะคะ เมนูอาหารก็โอ้ยนะคะราคาไม่แพงเลยนะคะ breakfast ดูสิ ไข่ดงไข่ดาวแฮม ขนมปัง เบเกอรี่นะคะ นี่ โอ้ ราคานะย่อมเยาวมากดูสิน่าทานหมดเลยร้อยสี่สิบเก้าร้อยสี่สิบเก้าที่เรามีน้ำแก้วมังกรมาแล้วนะจ๊ะ กับกาแฟ ได้แล้วแล้วภาพมืดนิดนึงเขาย้อนแสงนะจ๊ะ ราคาไม่แพงเลย นี่ดู มีทุกอย่างสปาเกตตงเกตตี้นะจ๊ะ ข้าว ข้าวกะเพราก็มีไข่ดาวราคาก็ เอ่อเจ็ดสิบห้าบาท ไม่แพงเลย สี่มียงมียำด้วย ขันเม็ดมะม่วงก็มี ต้มยำ แกงจืด โอ้มีเยอะเลย แกงจืดก็เจ็ดสิบห้าบาท ใช่ไหม เมืองท่องเที่ยวแต่ราคาไม่แพงเลยนะ นี่ สเต็กปลาดอลลี่ โอ้โห นี่ สเต็กโอเคนะคะสำหรับเมนูอาหารก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาถ่ายตอนที่อาหารมาจริงๆด้วย นี่ก็เป็นบริเวณหน้าร้านของราชดำเนินนะคะ หน้าร้านนะคะ ประมาณนี้เลย นี่ประเภทน้ำนะคะ น้ำชามัทฉะ น้ำชาไข่มุก อาหาร เบรกฟาสต์แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจนะคะ แล้ววิวประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มาที่หน้าร้าน เย้ อาหารมาแล้วนะคะ อุ้ยอร่อยมากเลย เรากินไปแล้วหนึ่งคำ ขนมปังทาเนย อร่อยมาก อืม ฟังเสียง อร่อยจริงค่ะ ขอรับทานก่อนนะคะ นี่เป็นเมนูกะเพราเนื้อนะคะ รสชาติอร่อยมาก ซึ่งเราสั่งเผ็ดหวานนะ อร่อยอร่อยมากมาก เป็นไงพี่เจกินดิ กำลังเคี้ยวอยู่ อร่อย เผ็ดด้วย อืม เป็นไง ซีดซีด เนี่ย เป็นเมนูข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวที่อร่อยนะจ๊ะ ต้องสั่งเผ็ดหวานด้วย ผัดขี้เมาค่ะ ผัดขี้เมาก็อร่อยมากเลย สปาเกตตี้ผัดขี้เมา อันนี้สปาเกตตี้ทะเลนะคะ
ผัดขี้เมาทะเล
จำของร้านนี้แล้วแหละ เพราะลูกค้าจนมากข้างหน้าอีกตั้งสามสี่ตัวนะเนี่ย
ใช่ค่ะโทรเหรอดูแต่ไม่ได้คุยกับพี่เลยอะ
เป็นทุกวันเลยเหรอใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ช่วงลอยกระทงอะพี่อู้ตาลอะ
ตายเธอต้องรับลูกน้องเพิ่มแล้วแหละ
เลี้ยงอยู่เนี่ยไอ้ที่
อืม
ใช่ <laughs> บอกแล้วมาวันหนึ่งวันนั้น
ค่ะ และนี่ก็คือเจ้าของร้านนะคะ
สำหรับใครที่
ผ่านไปผ่านมานะคะ
ซอสตุ๊กตา